มดดำพูดแล้ว ความรักของแมท สงกรานต์เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้ค่ะ ที่มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจ แสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวความรักของนักแสดงสาวคนดัง แมทภีรนีย์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ ซึ่งล่าสุดแมทภีรนีย์ได้ออกมาตอบตรงๆว่าคุยกันน้อยลงเพราะต่างคนต่างยุ่ง ไม่ฟันธงเรื่องความสัมพันธ์ว่าดีหรือไม่ เพราะอยากกลับไปคุยกันก่อน ส่วนตัวไม่ได้มีปัญหากันเพียงแต่ต่างฝ่ายต่างโพสต์ ต่างโฟกัสเรื่องงานเรื่องธุรกิจของตัวเองมากขึ้น ส่วนตัวแมทเองก็ยอมรับว่าช่วงหลังมานี้ยุ่งกับธุรกิจขายของทั้งออนไลน์และหน้าร้าน ซึ่งเป็นร้านที่ทางหนุ่มสงกรานต์ได้เปิดให้ ส่วนโพสต์เศร้าหรือโพสต์ตัดพ้อแค่แซวตัวเองเท่านั้นไม่เกี่ยวกับเรื่องความรักค่ะ หลังประเด็นก็ยังไม่ได้คุย เพราะต่างคนต่างยุ่งส่วนตัวก็ไม่ได้ถามถึง feedback ของพี่เขา เรื่องโพสต์เป็นข่าวเพราะอะไรไม่ค่อยได้คุยกัน ซึ่งในส่วนนี้มดดำคชาภาได้เคยออกมาเผยว่าในการบินไปง้อกัน เริ่มต้นคบกันในช่วงต้นปี แล้วเหตุการณ์ทำให้ทั้งคู่เกือบเลิกกันจนบินกลับมาเป็นข่าว งานที่เหลือเพียงฝ่ายของสงกรานต์ที่ยังไม่ได้ออกมาโต้ข้อสงสัยของโซเชียลที่กำลังจับตาอยู่ในขณะนี้ว่ายังคงปกติเหมือนเดิมที่ทางด้านของแมทภีรนีย์ให้สัมภาษณ์ได้หรือไม่ค่ะ